สวัสดีค่ะพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family เห็นหนูถือแบบดอกไม้แบบเนี้ยไม่ใช่ วันวาเลนไทน์นะคะเป็นวันไหว้ครู วันนี้นะคะเราก็จะเลยมาทำพานกันนะคะ พี่หอมได้ถือพานนะคะ พี่หอมเป็นหัวหน้าห้องรองหนูเป็นหัวหน้าห้องรอง
เป็นรองหัวหน้าห้อง
เป็นรองหัวหน้าห้อง
พี่หอมก็ได้ถือพาน ปีนี้เป็นปีแรกด้วยแหละ ที่ได้ถือพานเขาตื่นเต้นมากๆเลย เขานอนไม่หลับมา3 อาทิตย์แล้วเนี่ย
ไม่ใช่
หลา หลา
หนูนอนทุกวัน
แล้ววันนี้เราไปหาดอกไม้มานะครับ
วันนี้เราไปหาดอกไม้มานะคะ มีดอกกุหลาบสีแดง มีดอกกุหลาบสีชมพู ที่น้องผักกาดถือนะคะ น้องผักกาดโชว์เพื่อนหน่อยค่ะ นี่ค่ะ หอมมากเพื่อนๆลองไปซื้อดอกกุหลาบดอกคัตเตอร์
อันนี้ดอกอะไรเหรอคะ
ดอกคัตเตอร์สีขาวค่ะ
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรือง ดอกอันนี้ดอกอะไร
เยอบิล่า
ดอกเยอบิล่า
ดอกเดลบิล่านะคะ ดอกสีม่วงเหรอคะ
ดอกคัตเตอร์สิ
ดอกม่วงม่วง
ดอกเบญจมาศลูกเขาเรียกดอกเบญจมาศสีเหลืองสีอันนี้
ดอกเบญจมาศ
เออหยิบมาให้ดูก็ได้แม่ก็ไม่รู้ว่ามันอะไร
และสีม่วงล่ะ นี่ค่ะดอกเบญจมาศโอ๊ยเจ็บ
ประยุกต์ใส่กันเอา
เพื่อนๆคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าดอกนี้คือดอกอะไร
สวยมากค่ะหนูชอบหนูก็เลยซื้อมา
ใช่สวยมาก
เขาเรียกว่าดอกม่วงม่วง
ดอก
ดอกม่วง
ดอกม่วงม่วงก็ ขายให้คนเล่ๆนั่นแหละ
โอ๊ยเจ็บ นี่ค่ะ
น้องกาดเป็นไร
ไปน้ำกุหลาบมา
ดอกกุหลาบไม่รู้ สีเนี่ยสีเหลืองเหลืองตัวเนี้ยมัน
น้ำกุหลาบน้ำกุหลาบตำแล้วครับ อ่ะ
ให้ใช้
แนะนำดอกไม้ครบหรือยังมีแต่ดอกไม้เหรอไม่มีอย่างอื่นเหรอ
อ๋อมีนี่ค่ะ ดอก เอ้ย
ดอกรัก
ดอกรัก ดอกเข็ม
ดอกเข็ม ตะปูเข็ม
ตะปูเข็ม อันนี้ดอกดาวเรืองอันใหญ่ค่ะ สวยมาก อันนี้ใบตอง แล้วก็มีอุปกรณ์ถ้าเพื่อนๆรู้นะว่านี่มันคืออะไรอ่ะ ช่วยบอกหนูด้วยเจ็บ อันนี้ก็คือไม้จิ้มฟัน อันนี้ก็คือเมจิกสีดำ อันนี้ก็คือกรรไกรคัตเตอร์ แล้วก็ เทปใสนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือพานค่ะ
ไงเห็นไหมมันปักมือแม่บอกแล้วมันเป็น
พานค่ะ
มา
กุหลาบ
เรามาลงมือทำกันเลยทีนี้
มาค่ะ มาค่ะ แม่พินค่ะ
ถ้ามัน
เพื่อนๆดู
เพื่อนๆ
ใหญ่ๆถ้ามันใหญ่ๆเอา
ดอกรักเพื่อนหนูบีออกมาเลย
เรามาลงมือทำกันเลยนะครับนี่
หน่วยการ
เรากำลังเตรียมดอกรัก
นี่เพื่อนๆตัวบิดนะ
ดังป๊อเลยดังป๊อเลยดังป๊อเลย เรากำลังเตรียมดอกรักอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่นี่ ใส่โฟมนะครับ เราไม่มีโอเอซิสนะวันนี้
โออิซิปเหรอ
ก็ใส่โฟม
ใส่โฟมแทน
ทำเท่าที่หาได้
โออิซิปแปลว่าอะไรอ่ะเพื่อนๆ
ฝนก็ตก
เท่าที่หาได้วันนี้พ่อลงทุนไป300กว่าแล้วนะครับวันนี้
ฝนก็ตก
เพื่อนๆมันไม่
ฝนตกแรงมากแม่ไปหาซื้ออะไรไม่ได้เลย
เป็นพานที่ ลงทุนเยอะที่สุดตั้งแต่เกิดมาสำหรับพ่อ พ่อยังไม่เคยทำพานขนาด300บาทนะครับ
โอ้
นั่งดีนะครับ บักแวะจะออกนะครับ
แต่ละคนกรุณาดู
บักแวะออกนะ
แม่ตั้งใจมากวันนี้ตีหนึ่งแม่จะได้นอนไหมครับ
บักแวะจะออกคน
ตีหนึ่งจะได้นอนไหมครับ
ได้ถือพานเป็นปีแรกก็คือ ข้าวหอมนะครับ
เด็ก
น้องข้าวหอมได้ถือพาน
น้องข้าวหอม
น้องผักกาดก็ยังไม่เคย
เขานอนไม่หลับมา
เลย
3อาทิตย์แล้วเพราะว่าเขาได้ถือพาน
อย่างว่ะ
ตื่นเต้นมาก
เขาตื่นเต้นเขาไปอบผิวขาว
อย่างเลย แมนเลย
เนาะ
แมนเลย
ตื่นเช้ามาเขาทาครีมหน้าขาว ผิวขาวนะครับ ดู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 นะครับ
เพื่อนค่ะไม่ใช่นะคะหนูไม่ได้เป็น
นี่
มีสีม่วงมี
คนแบบนั้นอะไรวะอยู่ดีๆมันก็แกะออกจะไปทาทำไม
ทำกลีบดอกรักสีม่วง สีขาวกับสีม่วง
ใช่ไหมคะเพื่อนๆหนูเป็นคนสวยอยู่แล้วหนูจะไปทาทำไมคะครีมพวกนั้น
เขาเรียกว่าครีมนะครับ
โอ้ ถ้าเธอไม่ขาวล่ะเธอก็ต้องทานะ ครีมของแม่น่ะเธอจำได้ไหม
ช่วยกันช่วยกัน ต้องทำให้มันสุดฝีมือนะคะวันนี้ ดอกไม้สวยมากแต่พ่อไม่ซื้อโอเอซิสก็เอาไว้เสียบตอนเช้าปักตะปักตอนเช้าเนาะพี่หอมเนาะ เอาไว้ทำตอนเช้าดอกกุหลาบเดี๋ยวเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนกับดอกพวกนั้น
ใช่ค่ะตอนเช้าเราจะมาปัก
ตอนเช้าเดี๋ยวแม่ตื่นขึ้นมาแต่เช้าเลยตี 4เลย
ถ่ายคลิปด้วย
เออ นี่ เออ
แม่ชอบตื่นแต่เช้านี่ของใครอ่ะเพื่อนๆ
ลงมือทำเอง
นี่เพื่อนๆเราทำมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ น้องผักกาดเป็นคนทำนะครับนี่ น้องผักกาดไหนเพื่อนๆอยากเห็นหน้าน้องผักกาดแล้วเข้ามาใกล้ๆกล้องหน่อยเร็ว นะครับนี่ น้องผักกาดช่วยแม่ทำช่วยแม่หมูทำนะครับ แต่ว่าเป็นพานไหว้ครูของพี่ข้าวหอมนะครับ ชั้นป.5 นะครับ
เฮ้ยเพื่อนๆดูกุหลาบสิ เฮ้ยข้างในมันอ่ะดู เพื่อนๆ
เอาก็
แบบกันพี่หอมเอาไปไว้ตรงแช่ตู้เย็นเนาะแล้วพี่หอมเอามา อุ้ย เราจะเริ่มทอด จับสิคะ
มันจะช้าพอทำตัวนี้
เฮ้ย นี่นะคะเพื่อนๆระวังมาแล้วค่ะ
เอากุหลาบ ลองเอามาลูกเอามาเด็ดเลย
แม่จ๋ากรรไกรมาหน่อย
มีแต่กุหลาบอัน
แม่กรรไกรมาหน่อย นี่ค่ะ
เด็ดกีบ
เด็ดขีดกุหลาบนะ
หนูจะเอาอันนี้ออก
น้องเข้ามานั่งใกล้ๆกัน
มานั่งใกล้ๆลูกนี
มันจะได้เห็นหน้าให่ญ่ๆชัดๆ
แม่จะเป็นคนเสียบให้เขาก็เป็นคน
นี่ช่วยกันช่วยกันนะครับ นี่มาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะเนี่ย
สวยเปล่า
สวยไหมคะเพื่อนๆแม่หนูทำ
<laughs> สวยไหมคะ ตรงนี้ก็จะใส่ อันนี้เราก็จะเอาดอก
หนูก็จะเด็ดดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบเราซื้อมานะครับนี่
ดาวเรือง
นี่แม่
ดอกละ5 บาทนะเนี่ย
แม่ถ้างานแต่งใครเก็บไว้โปรยดอกกุหลาบจ๋า
รู้ไหมว่าดอกกุหลาบดอกละ5 บาทครับ
แม่รู้ไหมว่าอยู่โรงเรียนเก่าหนูอ่ะเขาขายช่อละ20 บาทเลยนะแค่นี้เอง
เหรออันนี้5
เหรอ
บาทจ้า
อันนี้แม่ทำตามความชอบของแม่นะ แม่ทำตามความพอใจของแม่
แม่มีความชอบอยู่เลย แม่มีความคิดเหรือแม่มีความคิดอยู่เลย
แม่ทำตามความคิดของแม่
แม่คิดได้อยู่เหรอ
คิดได้อยู่ค่ะ
เอ๊
ถ้าแม่คีไม่
<laughs>
ได้พานของพี่ของคงเละเท
คงเละเทะไปแล้วแหละเนาะ
ไปตั้งแต่นานแล้วล่ะ
เนาะพี่กาดเนาะ
เอาเรามาช่วยกันเด็ดกลีบกุหลาบออก
ว้าว เพื่อนๆมันเล็กมากค่ะ อ๋อฉีกแล้ว
ครับ
โอ้ย
โอ้ยดอกกุหลาบก็เด็ดยากค่ะเพื่อนๆ เอาถึงแค่นั้นก็พอ
ขาด
วันนี้เราทำไม่นานหรอกครับประมาณ8 ทุ่มคงจะเสร็จ คิดว่าประมาณ8 ทุ่ม
ตีหนึ่ง
ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มนะครับ
มีก้านพีบ่านี่
8 ทุ่มก็คงจะเสร็จ ไม่แน่ไม่แน่นอนนะครับ8
ไป
ทุ่ม เผลอๆอาจจะไปเสร็จ7 โมงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อาบน้ำสักคนนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำทั้งลูกกัน
เริ่มเหม็นตุยตุยแล้วนะครับเนี่ย เริ่มเหม็นตุยตุยแล้วนะ
นี่ จ้า
บางคนมาจากโรงเรียนก็ยังไม่ได้ถอดโบถอดอะไรออกโบยังอยู่บนหัวอยู่เลย
บนหัวอยู่เลย
นะครับนะ
นี่ไงเหมือนไม่มีผักกาดพีเบอร์
อืม
เราต้อง
นั่งดีนะครับบักแว้จะออกนะครับบักแว้เริ่มออกแล้วนะครับเนี่ย
อืม อืม
แล้วนะคะก็จะเอา
โอ้ยพี่หอมทำ
ใส่ลงไป สวยค่ะเพื่อนๆสวยมากเดี๋ยวค่อยเอาจุก
นี่นะครับผ่านนี่
มันจะปอยไปสุดตรงนั้น
โอ้ยพังก่อนค่ะพังก่อนค่ะ
ถ้าปอยก็ปอยนะ
นี่ดูนะครับ
โอ้ยพังแถะพังแถะเจ้านาย
มือแม่พิมพ์ก็จะใหญ่หน่อยนะคะบางกล้อง
อืม อืม
นี่เพื่อนๆหนูจะดูทรงรูปร่างให้ดู
อื
ว้าวขั้นตอนนี้แม่พิมยังทำได้หนึ่งตัวกระจิกเร็วค่ะ
ม
มันทำไมยากเย็นมันไม่เห็นยากเย็นอะไร
มันบ่ยากเลยลูก
ดูตะปูก็เสียบเข้าข้างในตรงกลาง โคตรตลกเลยเพื่อนๆแล้วข้างล่างจะทำไงคะ ข้างล่างให้มันเป็นสีขาว
ดอกไม้ใส่ ก็อย่าพูดดีเลย่ค่ะ
ไม ข้างล่างแม่ก็จะเอากุหลาบใส่ไง
ใครอยาก ผักกาดนะคะ
ทำไปทีละขั้นตอนลูก
กาดนะคะเป็นคนพูดดีเพื่อนๆ โทษดีอะไร
เห็นไหมคะเริ่มสวยแล้วแหละ
พูดแบบว่าพูดเยอะไหม
เริ่มสวยแล้ว
ไม่แบบว่าพูดดีแบบว่าพูดนอบน้อมนะไม่แบบนั้นนะ ไม่ใช่เลยแบบ ประกาศเป็นคนพูดแบบว่า
เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนสำเร็จนั่นเลย
โอ้ไม่บอกดีกว่า
ทำไปเรื่อยๆนะครับ
ทำไปเรื่อยๆตอน
อยากรู้นิสัย
เราจะทำแบบ
นี้
เพื่อนๆอยากรู้นิสัยผักกาดนะ
นี้เอา กลีบกุหลาบมาทำเป็นดอกไม้นะครับเป็นคลีบดอกไม้นะ
ก็ ไปดูได้ที่คอมเมนต์ ไม่ใหญ่บ้า
น้อง
สวยหรือยัง
ถึงขั้นตอนนี้แล้วโอ้โห
ดอกนี้มัน อ้วนกว่าเพื่อนเลย
หลังจากที่เราใส่กลีบกุหลาบมาเป็นดอกนะครับ
เบิ่ง
เราก็จะเอาดอกดาวเรือง
นี่เพื่อนๆสวยไหม เป็นไงบ้าง
ใส่ดอกดาวเรือง
มันไม่สวย
ด้านข้างนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับนี่ยังไม่เสร็จนะ
นี่อย่าลืมทำหลุมนี้ด้วยนะคะ
หลุมนี้เราจะใส่ดอกกุหลาบด้านบน่
ใช
ใช่ หนูชอบดอกกุหลาบนะโอเคเป็นไรเมื่อกี้ อ๋อแม่วินจะใส่ดอกกุหลาบแล้วก็ใส่ดอกต่างๆลงไปในช่องนั่นไง่ใช่ไหม
ใช ใช่
โอเคให้มันตรง
อ่า อันนี้ก็จะแซมให้มันเป็นดอกนี้ไงหอม
ทำไมจะไม่ ใช่ทำไมจะไม่ใช่
มันก็จะมีดอกบานแล้วก็ดอก
มันก็จะมี
เล็กขาวๆในด้านบน
ดอกเล็กขาวๆด้วย
ใช่ไหม
เพื่อนๆไฮ
ทีนี้
มาเห็นหนูด้วยไฮ นี่นะคะพานของเรา
เห็นไหมตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
อย่าจับบ่อย
พานของ
เช้าเราก็
พี่
อย่าจับ
จะทำอีก
ข้าวหอมดูดอกกุหลาบสิ
อย่าไปจับบ่อย
เพิ่งทำตอนนั้นเลยนะสวยมากเลยสวยมาก
อันนี้มันใหญ่ไป
สวยมากเลยใช่ไหมคะ ส่วนหนูว้าวว้าวว้าวกระต่าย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  หนูเป็นคนที่ชอบทำพานแล้วตอนนี้ยังไม่ได้ถอดโบด้วยอ๋อโบหลุดเฮ้ย
แล้วก็จะเอาดอกสีขาวมาใส่ตรงนี้หรือสีม่วงก็ได้
อุ๊ย ได้ยินหนังละครเลย
เออ
เพื่อนๆโอเคไม่ได้ยินแล้ว
เออ เคยังคะ
อ๋อโอเคแล้วค่ะสวย
สวยยัง เคยังทีนี้ก็ดอกหนึ่งมาใส่ตรงนี้
นี่ค่ะ
แล้วก็จะเอาดอกกุหลาบใส่ข้างบน
สวยกับเพื่อนแล้ว
อย่างนี้แหละลูกอย่างนี้แหละค่ะ
สวยกับเพื่อนแล้วใคร
สวยไหมคะ นี่ <laughs> ไม่เหยียบ
สะบัดต่อมารอแล้วนะ
สวยแล้วค่ะเอาพอ พรุ่งนี้เช้าค่อยเอาดอกไม้สดมาใส่เพราะว่า <laughs> เป็นไงคะ พี่หอม โอ้ดอกมันยังไม่สวยเดี๋ยวแม่ค่อยเอาดอกไม้อันนี้มาคัตเตอร์มาแซม ข้างล่างเอาคัตเตอร์มาแซมข้างล่างให้มันเป็น โอเคไหม
เราจะไปอาบน้ำ ประมาณนี้
วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
เอาแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาใส่ดอกไม้เพราะว่า
ใส่ดอกไม้สดเดี๋ยวใส่ไว้ตอนนี้เดี๋ยวมันจะเหี่ยว
เดี๋ยวมันจะเหี่ยวนะครับเพื่อนๆเราเอาดอกไม้ไปแช่น้ำไว้ก่อน
เอาดอกไม้ใส่นี้ก่อน
ไปใส่น้ำไว้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเรามาใส่เลยเนี่ยมัน
เก็บอุปกรณ์
เหี่ยวเราจะใส่ตอนเช้านะเพื่อนๆอันนั้นการทักทายเพื่อนๆหน่อยแล้ว
เดี๋ยวมันจะเหี่ยว ดอกเข็มเราก็จะใส่สัญลักษณ์ของครูมีดอกมะเขือด้ว
Hi hello yes
ย มีดอกมะเขือมีดอก
Hi เราทำสำเร็จแล้วเพื่อนๆแล้วก็
มีดอกหญ้าแพรกมีหญ้าแพรก
ใส่โบลงไป
ตอนนี้เราก็ใส่ดอกไม้ที่มันไม่เหี่ยวก่อนเอาลูกมา
นั่งดีๆบักแว้ออกแล้วนะ
นี่
นี้เอาเก็บไว้นี่ก่อน
อุ้ยมีดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ
ใช่
หอม
เดี๋ยวพรุ่งนี้สำเร็จจะสวยมากค่ะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ
นะครับ หลังจากที่เราทำไปทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเป็นเวลาประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับ พานของเราก็ได้แค่นี้แหละครับเนี่ยพานฝีมือ ยุพินเนี่ยนะครับฝีมือยุพินนั่นเนี่ย
ฝีมือ
ข้าวหอมไม่ช่วยอะไรไหมครับเนี่ย
ช่วยให้กำลังใจแม่
นั่งปากเวอร์อยู่นะครับตื่นเช้าขึ้นมากำลังปากเวอร์อยู่ ยังคิดอะไรยังไม่ออกตอนนี้ คิดอะไรยังไม่ออกครับปากเวอร์ยังไม่แปรงฟันด้วยครับขี้ตาก็เต็มตาขี้ปากก็เต็มตานะ ยุพิน <laughs> กำลังงมทำอยู่นะครับนี่
กำลังลอยไม่มี
เป็นอย่างนี้นะครับพานยังไม่มีหัวจุกนะครับนี่
ยังไม่มีเดี๋ยวก็ตั้ง
ยังไม่มีหัวจุกข้างบนนะครับ น้องผักกาดก็ยังไม่ตื่นนะครับเพราะว่าเมื่อคืน ทำพานดึก
ทำบ้านช่วยแม่ดิ
เพื่อนๆตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะนี่คือพานรูปร่างน้อยของพี่หอมแล้วกล้วยของหนู อันนี้พาน อันนี้กล้วยของหนูค่ะ
เป็นพานเงิน
ไม่ใช่พานทองนะ
ถือดีๆ ถือดีๆไม่ใช่ความเลยนะ
มันจะคว่ำ
ไปเอียงมันอย่างเดียวนะ นี่เสร็จแล้วนะครับนี่พานนี้เป็นพาน ของชั้นป .5 นะครับทำโดย ยุพินแล้วก็น้อง ข้าวหอมน้องผักกาดนะครับส่วนนี้เป็นกลวยดอกไม้ของน้องผักกาดนะครับน้องผักกาดอยู่ชั้นป
ผักกาด
.1 เป็นรองหัวหน้าแต่ว่าปีนี้ยังไม่ได้ถือพานนะถือกลวยดอกไม้สวยๆไหว้คุณครูก่อนนะจั๊ว นะครับ
ว้าวกล้วยดอกไม้สี
นี่ อันนี้น้องข้าวหอมชั้นป .5 ได้ถือพานผู้หญิงนะครับ
พ่อเพื่อน พ่อเพื่อนพ่อเพื่อน
ก็พานก็
ดูนี่สิ ว้าวเป็น
สวยเลย เดี๋ยวมันใกล้เกินไปต้องเห็นโชว์เพื่อนๆหน่อยแล้วหันหน้าเดินทางนี้จะได้สว่างหน้าจะได้สว่างหันนะ
พ่อเพื่อน ถ้าชอบของใครมากกว่ากันนะคะคอมเมนต์มาคนนั้นเลยค่ะพี่หา
โหวตเลย โหวตเลยค่ะ
ขณะนี้ก็7 โมงกว่าๆแล้วเดี๋ยวเราจะ
เบอร์ 1หนูเบอร์ 2
ไปโรงเรียนนะชอบของใครกดโหวตมานะนี่อันนี้เบอร์
เบอร์ 1
1ของพี่ข้าวหอมเบอร์ 2ของน้องผักกาดนะครับ
เบอร์ 2
ชอบใครเดี๋ยวเราจะไปไหว้ครูกันวันนี้
แน่นอนต้องของพี่อยู่แล้ว
เป็นวันที่1 กรกฎาคม 2564 นะครับเป็นวันไหว้ครูของโรงเรียนบ้านเบงทลาดนะเราจะไปไหว้ครูกันนะครับ
เหรอ เหรอ 564 ไปกันเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะเอาพานไปขึ้นรถนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปโรงเรียนนะครับ
ใช่ ใช่
อ้าวไป
ใส่รองเท้าไหม